สวัสดีครับ ตี๋เล็กสายมันครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็มาโผล่อยู่ที่ บ้านดอนครับตำบลหายโศกอำเภอพุทธไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของอำเภอพุทธไธสงครับ เมก้าสุดหล่อครับกำลังใส่ดินอยู่ ทีมงานรถแต่ง แต่วันนี้ รถไม่ค่อยเยอะครับ รถขุดครับโคมาสุ พี ซี สองร้อย ฝั่งนี้ล็อกกี้ครับจอดรอ จอดรอคิวอยู่ ฝั่งโน้นครับเบก้าสองคันจอดยกล้ออยู่มีสิบล้อคันหนึ่งแล้วก็หกล้ออยู่บนฝั่ง ลงมาอีกคันครับ ล็อกกี้สีเขียว ใหม่ๆเลย คันนี้ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ห้าคันครับอยู่ที่บ่อไม่รู้ว่าจะมีอีก หรือเปล่า บ่อดินมันๆครับ โครงการขุดลอกหนองน้ำ เทใกล้ๆนี่แหละครับปากบ่อ ปล่อยตัวครับ โอ้โห ท่อลั่นครับ ไปแล้ว เมก้าสีขาวท่อลั่น คิวต่อไปครับเป็นเจ้าล็อกกี้สีน้ำเงิน ที่ขุดก็ค่อนข้างลึกครับ ชื่อหน้ารถครับหนุ่มอุดมทรัพย์ ทีมงานหนุ่มอุดมทรัพย์ครับ วิ่งงานกันมันๆ ล็อกกี้ฮีโน่ครับวันนี้ บ่อนี้ผมเคยมาถ่ายทำแล้วครั้งหนึ่งครับเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ถ้าใครจำได้ ครั้งนั้นก็จะมีรถหัวลากด้วยแต่วันนี้ไม่เจอหัวลากครับ แล้วก็รถขุด ตอนนั้นรถขุดสองสามคันนี่แหละ วันนี้เจออยู่คันเดียวครับ ปล่อยตัวครับ โอ้โห ท่อลั่น คันนี้หัวร้อยเจ็ดห้า ล็อกกี้สีเขียวครับ โฮมัตสุ คุกกี้ใหญ่ๆครับ ใส่สามสี่ตักนี่เต็มแล้ว โอ้โห สายแบกครับ โอ้ ควันกระโหมงเลย โอ้โห ไปแล้วครับ ไปแล้ว สายแบก สายแบก ควันกระโหมงเลยครับ โอ้โห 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 ยังไม่หมดครับ <laughs> ควันยังไม่หมดเลยโอ้ ดีนะเมื่อกี้ รถแบคโฮครับ ปิดประตู ถ้าเปิดประตูนะ มีสำลักควันครับ จกตูดเลยเมื่อกี้ เจ้าล็อกกี้สีเขียว เคลียร์พื้นที่รอหกล้อครับ ออกไปแล้วสามคันครับ รอรถดำครับ กำลังวิ่งลงมาครับเจ้าฮิโน่เมกา มีรถไถคูโบต้าด้วยครับ รถไถคูโบต้า โอ้โหนี่ใหญ่เลยครับ คนขับนะใหญ่ คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ไปแล้วครับ ใหญ่มากครับ คนขับครับใหญ่ครับ ใส่ลู่ลมใหญ่ครับ อย่างสวยเลย ปล่อยตัวครับ จัดไปห้าตัก โอ้เมกาวิ่งออกฝั่งซ้าย ส่วนสิบล้อครับยกดำอยู่ยังไม่มาครับ ไม่เห็นคนขับมาขึ้นรถเลย ไปนู่นแล้ว นี่ครับเนื้อที่กว่า สิบไร่ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณของผมเองจะถึงไม่ถึง ไม่ยืนยันแล้วกัน นี่ มีทางขึ้นสองทางครับ ทางขึ้นสองฝั่ง ส่วนบันไดนี่ทำเรียบร้อยแล้วมีบันไดวางท่อเสร็จเรียบร้อย สิบล้อพี่เขาจอดครับ รถขุดก็ จอดรอ ทางด้านของรถดำครับ ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะตัดไปคลิปหน้าครับรอ ไปดูที่เทดินกันหน่อย ว่าทีมงาน เขาเทดินกันตรงไหน นะครับ โอ้มาแล้วเมก้า เมก้าขาว จะจบที่เมก้าครับ เดี๋ยวไปดักรอที่เทดินหน่อย แป๊บเดียว ไปแป๊บเดียวมาแล้ว เมก้าสีขาว คอลั่นๆครับคันนี้ คนขับไมโครรอนานนอนหลับแล้ว เดี๋ยวผมไปรอที่เทนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ตี๋เล็กสายมันครับ สวัสดีครับ